สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ tooktar จะมาสอนแพทเทิร์นแม่กระโปรงพื้นฐานนะคะ สำหรับแม่กระโปรงพื้นฐานนะคะเราจะสร้างชิ้นหน้าให้ใหญ่กว่าชิ้นหลังก็คือชิ้นหน้าจะบวก 1.5 ชิ้นหลังจะลบ 1.5 นะคะเพื่อนๆ เราจะสร้างแพทเทิร์นแม่กระโปรงชิ้นหน้ากับชิ้นหลังให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ให้เราพับทบกระดาษแล้วหันริมกระดาษเข้าหาตัวค่ะ จากนั้นให้เราวัดริมกระดาษเข้าไป2เซนติเมตรค่ะแล้วตีเส้นตรง เราก็จะได้เส้นที่1เรียกว่าเส้นศูนย์กลางหน้า จากนั้นให้วัดจากริมกระดาษด้านขวามือลงไป4เซนติเมตรตีเส้นตรงค่ะ เราจะได้เส้นที่2เรียกว่าเส้นเอวนะคะ เราจะวัดจากเส้นที่2หรือเส้นเอว ลงไปเท่ากับขนาดเอวถึงสะโพก20เซนค่ะ เราจะได้เส้นที่3เรียกว่าเส้นสะโพกหรือเส้นสะโพกล่างค่ะ จากนั้นให้เราวัดแบ่งครึ่งระหว่างเส้นเอวกับเส้นสะโพกค่ะ เราก็จะได้เส้นที่4นะคะเรียกว่าเส้นสะโพกบนหรือเส้นหน้าท้องค่ะ จากนั้นให้เราวัดจากเส้นเอวลงไปเท่ากับความยาวกระโปรงค่ะ เราจะได้เป็นเส้นที่5นะคะเรียกว่าเส้นความยาวกระโปรง หลังจากที่เราได้โครงสร้างทั้ง5เส้นแล้วนะคะเราก็จะมาลงรายละเอียดกระโปรงกันค่ะเพื่อนๆเราจะเริ่มจากศูนย์กลางหน้าเส้นสะโพกนะคะเพื่อนๆกำหนดให้เป็นจุด A ค่ะ เราก็จะนำรอบสะโพก 92 บวกเผื่อหลวม 4 เซน หาร 4 บวก 1.5 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราก็จะวัดจากจุด A ไปค่ะเพื่อนๆ สำหรับแม่กระโปรงนะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้คือ 25.5 เราก็วัดจากจุด A ออกไป 25.5 เราก็จะได้เป็นจุด B ค่ะ ต่อไปเราจะไปทำเส้นความยาวกระโปรงนะคะ จุดศูนย์กลางหน้าเราจะกำหนดให้เป็นจุด C จากจุด C ให้เราวัดออกไปเท่ากับขนาดสะโพกที่เราทำ AB นะคะเพื่อนๆ 25.5 ค่ะ เราก็จะได้เป็นจุด D จากนั้นเราจะมาตีเส้นข้างจุด B กับจุด D ให้จบกันค่ะ เราจะมาเริ่มทำเกล็ดที่เอวกันนะคะเพื่อนๆ เส้นเอวนะคะ เราจะเริ่มที่เส้นศูนย์กลางหน้านะคะ กำหนดให้เป็นจุด E ค่ะ จากจุด E นะคะ เราจะวัดออกไป 7.5 เซนติเมตรค่ะ เราก็จะได้เป็นจุด F นะคะ จากจุด F เราวัดออกไป 2 เซนติเมตรค่ะ เราจะได้เป็นจุด G ค่ะ เราจะแบ่งครึ่งระหว่างจุด F กับจุด G นะคะ จากจุดแบ่งครึ่งนะคะ ให้เราตีตรงลงไปเลยเส้นหน้าท้อง 2 เซนติเมตร เราจะได้จุด S จากนั้นให้เราใช้ไม้บรรทัดโค้งโค้งเกล็ดค่ะ จากจุด F ไปที่ปลายเกล็ด จากจุด G ไปที่ปลายเกล็ดนะคะ จากนั้นให้เราวัดจากจุด G ออกไป 4 เซนติเมตร เราจะได้เป็นจุด I ค่ะ จากจุด I เราจะวัดออกไป 2 เซนติเมตร เราจะได้จุด J ค่ะ จากนั้นให้เราวัดแบ่งครึ่งระหว่างจุด I กับจุด J ค่ะ จากนั้นวัดจากจุดแบ่งครึ่งลงไปให้พอดีกับเส้นหน้าท้องค่ะ เราจะได้เป็นจุด K ค่ะ เสร็จแล้วให้เราใช้ไม้บรรทัดโค้งทำเกล็ดเหมือนกันเกล็ดแรกนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาหาส่วนโค้งสะโพกกันนะคะเพื่อนๆ เราจะนำส่วนที่เราวัดจากจุด E 7.5 และส่วนที่เราวัดจากจุด G 4 เซนติเมตรมาบวกรวมกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ 11.5 จากนั้นให้เรามาคำนวณรอบเอวนะคะเพื่อนๆ โดยนำรอบเอว 66 หาร 4 บวก 1.5 จะได้ 18 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะนำรอบเอวที่เราหารได้ 18 นะคะเพื่อนๆ ลบ 11.5 นะคะ ก็จะเหลือ 6.5 นะคะเพื่อนๆ เราก็จะวัดจากจุด J นะคะ ออกไป 6.5 เซนติเมตรค่ะ เราก็จะได้เป็นจุด L นะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เราใช้ไม้บรรทัดโค้ง โค้งสะโพกให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ ไม่ให้ยื่นออกไปแล้วก็ไม่ให้หักมุมเข้ามานะคะ การเช็ครอบเอวแพทเทิร์นนะคะ เราจะเริ่มเช็คที่จุด E ไปถึงจุด F จุด G ไปถึงจุด I จุด J ไปถึงจุด L 3 จุดนี้นะคะ รวมกันเราก็จะได้ขนาดเอว 18 เซนติเมตรค่ะ โดยที่เราไม่วัดรวมเกล็ดนะคะ จากนั้นให้เราพับเกล็ดปิดทั้ง2เกล็ดนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราพับนะคะ ด้านล่างของเกล็ดให้เราพับมาทางด้านศูนย์กลางหน้านะคะ จากเส้นเอวนะคะ จุด E ให้วัดต่ำลงมา 1 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ วางส่วนโค้งอยู่จุด L ค่ะ ส่วนตรงนะคะ จะอยู่จุด E ที่เราวัดต่ำลงไป 1 เซนติเมตรนะคะ วาดโค้งให้สวยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้แม่กระโปรงพื้นฐานชิ้นหน้าแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เรากลับด้านแพทเทิร์นค่ะเพื่อนๆ เราจะทำกระโปรงชิ้นหลังกันนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะเพื่อนๆ กันกระดาษเลื่อนนะคะ จากนั้นก็ให้นำกระดาษเปล่ามารองไว้อีกทีนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นเส้นชัดๆนะคะ เราก็จะลอกเส้นโครงสร้างกระโปรงนะคะ ทั้ง 5 เส้นของชิ้นหน้าขึ้นมาด้านบนค่ะ สำหรับลายมือตุ๊กตานะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่ตุ๊กตาก็อยากจะให้เพื่อนๆดูที่ความตั้งใจของตุ๊กตานะคะ รอบสะโพกชิ้นหลังนะคะ เราก็จะนำ 92 บวก 4 หาร 4 ลบ 1.5 เท่ากับ 22.5 เราก็จะวัดจากศูนย์กลางหลังนะคะ เข้ามา 22.5 เส้นความยาวกระโปรงชิ้นหลังก็วัดเท่ากันกับสะโพกนะคะเพื่อนๆ 22.5 แล้วตีเส้นข้างจบกันค่ะ เส้นเอวชิ้นหลังนะคะ เราจะเริ่มจากศูนย์กลางหลังนะคะ เป็นจุด M ค่ะ จากจุด M เราวัดเข้ามา 7 เซนติเมตรค่ะ เราจะได้เป็นจุด N ค่ะ จากจุด N เราวัดออกมา 2 เซนติเมตร เราจะได้เป็นจุด O ค่ะ แบ่งครึ่งระหว่างจุด N กับจุด O ค่ะ จากนั้นให้ตีจุดแบ่งครึ่งตรงลงไปเลยเส้นหน้าท้อง 4 เซนติเมตรค่ะ เราจะได้เป็นจุด P ค่ะ ไม้บรรทัดโค้งตีเกล็ดเหมือนกันกับชิ้นหน้าค่ะ วัดจากจุด O ออกมา 3.5 เซนติเมตร เราจะได้จุด Q ค่ะ จากจุด Q วัดออกมา 2 เซนติเมตร เราจะได้จุด R ค่ะ แบ่งครึ่งระหว่างจุด Q กับจุด R ค่ะ จากจุดแบ่งครึ่งตีตรงลงไปให้เลยเส้นหน้าท้อง 2 เซนติเมตรค่ะ เราจะได้เป็นจุด S ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งโค้งเกล็ดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนที่เราวัดจากจุด M 7 เซนติเมตร วัดจากจุด O ออกมา 3.5 เซนติเมตร บวกกันค่ะ ก็จะได้ 10.5 นะคะ จากนั้นเราก็จะนำรอบเอว 66 หาร 4 ลบ 1.5 ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ 15 นะคะ เราก็จะนำ 15 ไปลบกับ 10.5 ก็จะเหลือ 4.5 นะคะเพื่อนๆเราก็จะวัดจากจุด R ออกมา 4.5 ค่ะ เราก็จะใช้ไม้โค้งโค้งสะโพกนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการทำแพทเทิร์นกระโปรงนะคะ ตุ๊กตาก็อยากแนะนำให้สร้างไซส์มาตรฐานให้เข้าใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนจากไซส์มาตรฐานเป็นไซส์ตัวเองค่ะ จากจุด M เราจะวัดต่ำลงมา 1.5 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับปิดเกล็ดนะคะเพื่อนๆ โดยให้เกล็ดด้านล่างล้มไปทางศูนย์กลางหลังนะคะ หลังจากที่เราฝึกทำแพทเทิร์นกระโปรงมาตรฐานจนเข้าใจแล้วนะคะเพื่อนๆ ตุ๊กตาก็แนะนำให้ย่อส่วนและจดรายละเอียดตามลำดับขั้นตอนที่เราเข้าใจนะคะ ไว้ในสมุดค่ะ เวลาที่เราจะสร้างแพทเทิร์นนะคะ เราก็สามารถมาเปิดดูได้ค่ะเพื่อนๆ ใช้ไม้บรรทัดโค้งวาดเส้นโค้งให้สวยค่ะ หลังจากที่เราทำแพทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดเช็คเอวกันค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆพับเกล็ดปิดเหมือนกันกับครั้งแรกนะคะ เช็คเอวนะคะ เราก็จะนำรอบเอว 66 หาร 4 บวก 1.5 ก็จะได้ 18 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะนำสายวัดนะคะ มาวัดเช็คเส้นที่เราวาดโค้งเอาไว้นะคะเพื่อนๆสำหรับเส้นโค้งเอวนะคะ ตุ๊กตาวัดได้ 18.5 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นตุ๊กตาก็จะวัดจากจุด L เข้ามา 0.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วตีเส้นสะโพกใหม่ค่ะ สำหรับชิ้นหลังนะคะ เราก็ทำเหมือนกันกับชิ้นหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าขาดเหลือเราก็เอาเข้าเอาออกได้นะคะเพื่อนๆ เวลาที่ tooktar เช็คเอวนะคะ เอวก็จะเกินนะคะ tooktar ก็จะเอาเข้านะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเช็คเอวแล้วเอวขาดนะคะ ให้เพื่อนๆขยับออกไปได้นะคะ ให้ได้ขนาดเอวที่เราต้องการค่ะ สำหรับแม่กระโปรงพื้นฐานนะคะ เพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กระโปรงตัวนี้นะคะ สามารถที่จะนำไปแปลงเป็นกระโปรงได้หลายแบบเลยค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะผ้าถุงสำเร็จนะคะ ก็เริ่มจากพื้นฐานกระโปรงตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไง tooktar ก็ฝากเพื่อนๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษานะคะ tooktar ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากเรียนรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ หากเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปที่ tooktar สอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tooktar ด้วยนะคะ